สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง ZENA ว่าวิเคราะห์นะครับผมและวันนี้เรามาอยู่กับการวิเคราะห์ patch ใหม่ล่าสุดของทางไต้หวันนั่นเองครับที่จะทำการเข้ามาในเร็วๆนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะสรุป patch ให้นะครับอยากให้ท่านผู้ชมนั้นได้ รับฟังนะครับการวิเคราะห์ในครั้งนี้ผมจะพยายามวิเคราะห์ให้ได้สั้นๆได้ใจความในระยะขอบเขตเพียงแค่ห้านาทีเท่านั้นนะครับเอาละครับเริ่มได้ patch นี้นะครับมีการปรับมาค่อนข้างหลายตัวครับเริ่มต้นกันด้วยตัวแรกครับวีร่านะครับผมเจ้าวีร่าเนี่ยมีการปรับเข้ามานะครับในส่วนของ skill passive นะครับผมเมื่อวีร่าไม่ได้ต่อสู้ในเมื่อออกจากการต่อสู้ไปได้สักพักหนึ่งนะครับเจ้าวีร่าเนี่ยจะทำการเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ขึ้นนะฮะและในจุดนี้เนี่ยจะไม่มีการทับกับทางด้านของเฮอร์เมซิเลสด้วยนะฮะหรือว่ารองเท้าวิ่งนะครับผมในส่วนต่อไปนะฮะ ทางด้านของส่วนของ skill สองนะฮะ skill สองเนี่ยจะทำการปล่อยลูกหัวใจไปนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ stun หนึ่งจุดห้า วินาทีนะครับอีกทั้งลดเกราะเวทลงอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือเจ้า skill สองเนี่ย ยังสามารถไปหักเกราะเวทได้ด้วยนะฮะและถ้าเกิดว่าไปใช้โดนกับ unit ที่ไม่ใช่ฮีโร่จะสร้างความเสียหายเป็นสองเท่านะฮะอีกทั้ง skill สองถ้าเกิดสามารถเอาไปลัด creep ได้จะทำการ refresh skill หนึ่งใหม่ ทำให้สามารถใช้ซ้ำได้นั่นเองครับในส่วนของ skill หนึ่งนะฮะ ต่อมานะครับผม skill ulti นะครับมีการปรับขึ้นมานั้น ปล่อยค้างคาวไปห้าตัวนั่นก็คือไอ้เจ้าเม็ดเล็กๆนะฮะที่ทุกคนสังเกตดีๆใน skill ของวีล่านะฮะเมื่อปล่อยไปนะครับ จะทำการ slow ศัตรู สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วินาทีอีกทั้งเม็ดเล็กๆที่ซ้ำกันไปถ้าโดนศัตรูฮีโร่ตัวเดิมนะครับจะทำการ ลดทอน damage ของ skill ulti ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะโดนน้อยลงครึ่งหนึ่ง ในกรณีอีกอย่างหนึ่งถ้าเจ้าค้างคาวห้าตัวเนี่ยบินชนฮีโร่ตัวเดียวนะครับจะทำการ refresh skill หนึ่งอีกครั้งหนึ่งให้กลับมาใช้งานได้โอ้ถือว่าทำให้มี combo ได้มากขึ้นด้วยนะครับ อีกกรณีหนึ่งครับ ถ้าในส่วนของ skill สองกับ ulti เนี่ยเหมือนว่าจะมีการ combo stun อะไรแบบนี้ที่ดูแล้วเนี่ยจะมีการ refresh skill หนึ่งได้ด้วยนะฮะ อ๋อใช่อีกอย่างหนึ่งนะครับลืมบอกไปถ้า skill การล็อกเป้าหมายของ ulti วีล่านะครับจะทำการวิ่งเข้าหาคนที่โดน skill สองของวีล่าก่อนเสมอนะครับไม่ว่าเขาจะกระโดดไกลแบบนาคอสหรือซูก้าถ้าโดนหัวใจล็อกเป้าไปแล้ว skill ulti ของวีล่าจะพุ่งเข้าหาเป้าหมายนั้นก่อนเสมอครับ ต่อมาครับในส่วนของ แอสติก นะครับผม แอสติก ครับมีการปรับในเรื่องของ passive นะฮะจะลด cooldown ก็ต่อเมื่อโดนฮีโร่โจมตีเท่านั้นนะฮะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยโดนทั้ง creep โดนทั้ง ฮีโร่เนี่ยคือ cooldown มันค่อนข้างใช้ไวนะฮะทำให้มีการปรับ balance ตรงนี้ไปนะฮะตัวต่อมาครับทางด้านของมาลอดครับผมสำหรับฮีโร่อย่างมาลอดนะฮะมีการปรับมา ให้ดูเป็น balance ในช่วงต้นเกมมากขึ้นนะครับผมส่วนแรก skill หนึ่งทำการลด damage ลง skill สองเพิ่ม cooldown เข้าไปนั่นเองครับแล้วก็ในส่วนของ skill ulti มีการปรับนะครับให้สามารถกระโดด jump landing นะครับให้ เหมือนว่า แก้ให้มันดู delay นะฮะแต่ว่าแต่เหมือนว่าให้มันไวขึ้นมากกว่านะครับเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นิดนึงอันนี้ไม่มั่นใจเท่าไหร่และก็แก้ bug ตรงนี้คือสำคัญมากครับผมแก้ bug ตรงที่ว่ามาลอดมันบางทีเราเล็ง skill ข้ามเกาะข้ามภูเขาเล็กๆไปแต่มาลอดบางทีมันบินติดมันบินไม่ขึ้นนะฮะอันนี้เขาก็เลยพยายามแก้ปัญหานะครับอาจจะเกิด จังหวะปาฏิหาริย์นะฮะที่ ทำให้มาลอดเนี่ยบินไม่ขึ้นก็เลยตัดปัญหาไปแก้ bug ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูในอนาคตกันว่าจะเป็นยังไงตัวต่อมาครับอิชานะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะมีการปรับในเรื่องของน้องเฟอร์บอลด้วยเจ้าตัวน้องเฟอร์บอลเนี่ยจะได้ magic armor เพิ่มขึ้นนะครับเกราะเวทแล้วก็โจมตีตีแรงขึ้นด้วยสำหรับทางด้านของเฟอร์บอลนะฮะปรับมาอย่างดีเลยแล้วก็ skill หนึ่งของอิชาเพิ่ม damage เข้าไปนะฮะถือว่าดีขึ้นเยอะครับสำหรับทางด้านของอิชาเพิ่ม damage wave clear เพิ่ม damage แล้วทำให้เฟอร์บอลเนี่ยไปตี wave clear ได้ไล่ฮีโร่ได้ดีขึ้นอ่าแล้วก็ยังสามารถเพิ่มเกราะให้กันได้ด้วยนะฮะถือว่าทำได้ดีสำหรับของอิชาในแผ่นนี้น่าสนใจเลยครับต่อมาครับสำหรับทางด้านของซาต้าครับ ซาต้าครับผมเหมือนว่าเขาพยายามจะพัฒนานะครับให้ฮีโร่ตัวนี้เนี่ยสามารถ เล่นในระยะเข้าไปเก็บ damage เอ่อเข้าไปสร้าง damage ในระยะ teamfight แล้วปิดฉากศัตรูได้ไวขึ้นส่งผลให้มากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับเขาได้ทำการปรับ Movement Speed เข้ามาครับ Movement Speed พื้นฐานของทางด้านซาต้าเพิ่มขึ้นนะครับค่า status พื้นฐานของ Movement Speed เพิ่มขึ้นนะครับผมอันนี้ไม่รู้ว่าเพิ่มเท่าไหร่แล้วก็ปรับ skill หนึ่งมี damage ที่แรงขึ้น ในส่วนต่อมาอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเป็นการปรับ ของเป็น skill หนึ่งหรือเปล่าแต่ถ้าดูแล้วเนี่ยในข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมที่ไปหามานะครับ skill ulti ทำการเคลื่อนที่ไวขึ้นสร้าง damage แรงขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่ม vision สามารถมองเห็นศัตรูได้ในระยะที่กว้างขวางมากขึ้นนะครับในขณะที่ใช้ ulti นั่นเองครับตัวต่อมาครับทางด้านของเทนครับเทนที่มีการปรับน่าจะเรียกว่า nerf เลยดีกว่านะครับ เพราะว่า skill ของเทนเนี่ย เหมือนว่าเทน skill สองจะถูก buff ขึ้นความแรงจะถูก buff ขึ้นนะครับแต่ พลังชีวิตนะครับในการส่งผลพลังชีวิตเนี่ยอาจจะลดลงไปอัตราการฟื้นฟูพลังชีวิตอัตราการเพิ่มเลือดจะลดลงไปนะครับทำให้เทนเนี่ยดูไม่ได้ถึกมากจนเกินไปในช่วงต้นเกมหรือมีการปรับในลักษณะนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการปรับ bug เล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ปรับในเรื่องของ ถ้าเป็นในส่วนของ สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นี่ เป็น damage อ่าเป็น trig damage ด้วยนะแต่ว่าอันนั้นก็ไม่ค่อยได้สำคัญเท่าไหร่ครับเท่ากับทางด้านของ เทนก็ยังคงเป็นตัวฮีโร่ที่แทงต้นเกมได้ดีนะฮะ ตัวต่อมาครับทางด้านของชักนานะครับผมชักนาครับ ผู้พัฒนาเนี่ยเหมือนกับว่าพยายามจะบอกเราว่าเจ้าชักนาหลังจากที่มีการปรับมาให้ skill สองเนี่ยมันรุนแรงมากขึ้น ตัวมันเนี่ยมันเลยกลายเป็นช้างที่เป็นสัตว์กินเนื้อนะฮะไล่ตีไล่แทงนะครับแล้วก็สาดน้ำกันรุนแรงมากทำให้พี่แกเนี่ยถูกปรับในลักษณะของค่าพลังชีวิตและอัตราการฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับถูกปรับให้ลดลงไปนะฮะทำให้ตัวมันบางขึ้นมาบ้างจะได้เลิกห้าวนะฮะสำหรับตัวอย่างชักนาตัวต่อมาครับสำหรับน้องอลิสนะครับผมอลิสนี่ถือว่าทุกคนเพิ่งจะดีใจกับการที่มีการปรับลด cooldown ลงไปนะครับแต่ตอนนี้น้องถูกปรับอีกแล้วครับในส่วนของ skill สองนะครับเพิ่มในเรื่องของโล่เข้าไปนะครับเพิ่มโล่เพิ่ม shield มากขึ้นนะครับผม damage ดูเหมือนว่าใจความสำคัญของอันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับ skill ulti ครับ skill ulti นี้บอกตามตรงครับฟังให้ชัดๆนะครับผม skill ulti เมื่อเราครอบลงไปด้วย Chrono Flow นะครับศัตรูที่อยู่ในวงตอนแรกที่เราครอบหัวมันลงไปนะครับจะทำการติดใบติด slow แต่ศัตรูตัวอื่นที่วิ่งเข้ามาในวงหลังจากที่อลิสใช้ ulti ไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งเข้ามาและวิ่งเข้ามาในวงของอลิสนะครับศัตรูจะไม่ติดสถานะใบนะครับจะติดแค่ slow อย่างเดียวอ่าฟังชัดๆนะครับผมเพราะนั้นนี่คือจุดใหญ่ของอลิสที่มีการปรับ balance ได้ลด cooldown เหลือแค่สามสิบทุกเลเวลก็จริงแต่ต้องแลกมากับการใบ้เพียงแค่ในระยะวงเท่านั้นนะครับตัวต่อมาครับสำหรับเพนครับมีการปรับมาในเรื่องของ Basic Attack นะครับถูกลดลงไปในการพลังโจมตีปกติถูกลดลงไปครับแต่ว่าไปเพิ่มการโจมตีต่อเนื่องแทนการตีต่อเนื่องของเพนมันจะได้ไหลได้มากขึ้นนะครับผมถ้าคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้แฟนคลับของเพนนะครับจะเข้าใจว่าเวลาเพนมันไหลแล้ว damage มันรุนแรงขนาดไหนนะฮะเออเขาเลยเหมือนกับว่ามีการลดในเรื่องของ skill หนึ่งนะครับ movement speed drop เนี่ยลงนะฮะทำให้มันช้าลงนิดนึงได้เป็นในเรื่องของการเดินเกมด้วยนะฮะการเดินทั่วไปปกติด้วยนะฮะพลังชีวิตการฟื้นพลังชีวิตเติบโตแต่ละเวลเนี่ยก็เพิ่มขึ้นไปด้วยเหมือนกันฮะโอเคครับสำหรับตีมี่ครับผมอันนี้นี่หลายคนน่าจะชอบเลยครับ skill passive ตีมี่ครับมีการเพิ่มเงินมากขึ้นนะฮะเพิ่มเงิน passive เนี่ยมันเพิ่มเงินอยู่แล้วแต่ว่าเขาปรับ buff ให้มันเพิ่มเงินขึ้นเข้าไปอีกฮะแล้วก็ mana ใน skill หนึ่งเนี่ยเหมือนว่าจะใช้น้อยลงด้วยนะครับผมแล้วก็ skill หนึ่งเนี่ยเพิ่ม maximum damage เพิ่มขึ้นเข้าไปนะก็คือชาร์จตดค่าพลัง damage เพิ่มขึ้นจากเดิมไม่รู้เท่าไหร่นะแต่ว่าแรงขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับช่วยในเรื่องของการ wave clear แล้วก็การทำเกมได้ต่อเนื่องนั่นเองครับตัวต่อมาครับลาวิวครับผมตัวอย่างทางด้านของลาวิวเนี่ย skill สองนะครับมีสองคุณสมบัติที่ถูก drop ลงไปอย่างแรกครับลดในเรื่องของความเร็วเคลื่อนที่ตอนใช้ลงนะครับผมแล้วก็เอ่อ skill สองเนี่ยเหมือนว่าจะเรียกว่าเอฟเฟกต์ในเรื่องของอ่ะความเร็วเคลื่อนที่ลดลงนะครับการแก้ bug ต่างๆนะครับในเรื่องของความคล่องตัวของลาวิวด้วยบางที ulti มีการแก้ bug ulti นะครับบางทีเรายิง ulti ในระยะใกล้นะครับ double tower นะฮะยิงไปในระยะประชิดแต่ว่ามัน stun นานกว่าปกติในระยะที่มันควรจะเป็นนะครับอะไรมีการปรับ bug ตรงนี้เข้ามานะฮะอ่าแล้วในส่วนต่อไปครับสำหรับซิลิก้าครับผมซิลิก้ามีการปรับมาครับในส่วนของ skill สองนะครับ skill สองเนี่ยจะทำการ ใช้ mana เนี่ยน้อยลงนะครับระยะที่ไกลขึ้นโยน trap ได้ไกลขึ้นนะครับและที่สำคัญคือเมื่อคุณโยน trap ลงไปในพุ่มหญ้านะฮะ เจ้า trap เนี่ยจะไม่แสดงตำแหน่งให้กับศัตรูเห็นนั่นเองครับซึ่งมันจะต่างกับลินดิสที่ลินดิสเนี่ยโยน trap ลงไปศัตรูยังเห็นว่าลินดิสเนี่ยโยน trap ลงพุ่มไม้นะครับผมเออแล้วก็มีการปรับมาไอ้สองบรรทัดสุดท้ายตรงนี้ผมไปเพิ่มเพิ่มเติมข้อมูลมาก็คือเหมือนว่ามีการปรับ ในเรื่องของอ่า passive damage นะฮะที่แบบเพิ่มสูงขึ้น นะครับมีการ ได้ได้เป็นในส่วนของอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็น ulti หรือเปล่าหรือว่าจะเป็น ที่มันตั้งสามารถตั้งป้อมนะครับแล้วได้เกราะหรือว่าจะเป็น skill หนึ่งอันนี้ไม่แน่ใจนะครับได้ damage กับ ได้เกราะที่เพิ่มมากขึ้นนะครับน่าจะเป็น skill หนึ่งแหละสำหรับทางด้านของ ซิลิก้านะครับต่อมาครับทางด้านของเซเฟร่านะครับผมเซเฟร่านี่ปรับมาในส่วนของข้อแรกครับ passive ของ damage นะครับส่งผลมากขึ้นนะครับ แล้วก็ skill ส่วนใหญ่มาจาก skill หนึ่งหมดเลยนะครับผม skill หนึ่งเนี่ย basic attack นะครับหลังจากใช้เสร็จเนี่ยมันจะรุนแรงมากขึ้นแต่ว่าก็ไปเพิ่ม cooldown ให้ skill หนึ่งแทน นะครับถือว่าแลกกันไป skill หนึ่งก็มีการปรับมาประมาณนี้นะคร่าวๆครับอันนี้ใจใจความสำคัญเลยข้อต่อมาครับทางด้านของตัวอย่างคาเฟนี่นะครับคาเฟนี่ก็มีการปรับในเรื่องของ basic running speed ครับก็ drop ลง นะก็คือวิ่งปกติเนี่ยมัน drop ลงนะครับทำให้มันตัวมันเนี่ยไม่ได้วิ่งยิงซ่าห้าวหาญเหมือนต้นเกมที่ทุกคนเจอกันเป็นประจำนะครับตัวต่อไปครับทางด้านของยอนครับยอนมีการปรับในเรื่องของ damage passive นะครับ ที่ยิงไปแล้วเนี่ยเหมือนว่าธนูดอกสุดท้าย damage มันไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือบางครั้งมัน bug มันยิงไม่ออกนะครับคือ damage กระสุนธนูมันตกนะฮะมันหายไปมันเลยได้ไม่เต็มจำนวนครับ มาดูในส่วนของ item กันบ้างครับ ส่วนที่หนึ่งครับ item ตัวนี้เนี่ยพูดรวมๆเลยแล้วกันครับสำหรับ item ของอากอนี่ฮะอากอนี่มีการปรับในเรื่องของ damage ที่ลดลงนะครับ damage การเผาต่อเนื่องลดลงแค่นั้นครับไม่มีอะไรที่ส่วนต่อไปนะครับผมไอเทมที่ต่อไปนะครับในเรื่องของไอเทม Spear Longinus นะครับผม skill อันนี้เนี่ยเหมือนว่ามีการปรับมาให้ balance สลับตัวอย่าง offlane ที่ชอบออกบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นลิปโป้ยีน่านะครับอ่าหรือว่าตัวที่ตีได้ต่อเนื่องพวกไอริสกัดซูก้าอะไรแบบนี้นะเออประมาณนี้อันนี้ต้องรีบนิดนึงนะครับในส่วนของมีการปรับมานะครับคุณสมบัติก็คือตอนแรกเนี่ยเราจะตีหนึ่งครั้งเท่ากับหักเกราะห้าสิบแต้มนะครับเป็นหักเกราะกายภาพนะครับ สูงสุดเนี่ยห้า stack รวมๆแล้วเนี่ยห้า ห้าคูณไปก็ยี่สิบห้านะครับเป็นสองร้อยห้าสิบนะครับผมมีการปรับขึ้นมาเล็กน้อยให้มันดูหักเกราะได้ได้รุนแรงมากขึ้นแล้วเร็วเร็วขึ้นนะครับก็คือกลายเป็นหกสิบแต้มกายภาพนะครับที่โดนหักลงไป stack สูงสุดแค่สี่ stack เท่านั้นรวมเป็นสองร้อยสี่สิบนะครับถ้าโดยรวมแล้วเนี่ยมันแค่น้อยลงไปแค่สิบแต้มเท่านั้นนะครับแต่ว่าผู้ตี หนึ่งถึงสอง ทีแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างเจ็บเลยทีเดียว เอาละครับและนี่คือการสรุป patch รวมๆในระยะเวลาอันสั้นของซีน่านะครับผมวันนี้นะครับกับผมซีน่าว่าวิเคราะห์ช่วงนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe กันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ